นี่คือขั้นตอน การเฮ็ด ขึ้นลำตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนตัดดากนะครับ ตัดช่วงดาก นี่ก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการ ขึ้นบล็อกนะครับ ต่อไปเราจะมาอัดนะครับ มาอัดมาตอกนะครับ บั้ง5 โลนะครับเราก็ใช้วิธีการตอกคือกันนะครับ ตอกคือบั้งน้อยนะครับขี้เกียจก็เรียบร้อยนะครับขี้เกียจอยู่ประมาณ4 โลกว่าๆเกือบ5 โลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอกเส้นนี้ให้มันเต็มนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งแนกันนะครับ ว่าตอกออกมาจะหนักส่ำใดนะครับ นี่นะครับ หาสอนไม่ใจก็อีดีบ่วะ
เดี๋ยว
<laughs> ที่ข้างก็
ประมาณ3 ซ้อนเด้อ3 ซ้อนถ้วยหนึ่ง เอาเฮากาไว้อ้ายใส่3ถ้วย เอาใส่ 9 ซ้อน
เอา เริ่มแล้ว
นรกบนดินครับ ขีปนาวุธ2
เอาก็จะตอกเรื่อยๆนะครับไปสีนะครับจนมันเต็มนะครับ เดี๋ยวเขาจะมามึงนะครับ ว่าจะได้สักกิโลนะครับ
เรื่องเราเรื่องมัน เนี่ยเขาเห็นมัน เห็นเขาถึงมาด่าคนอย่างเขาจะมีผู้บ่าวคนเนี่ย
มีหัว
นี่นะครับ หลังจากเขา ต่อหอดไม้ที่เขาอยากได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเขาก็ใส่เหล็กนะครับ
แต่พอมันลื่น
เหล็กนี่เป็นเหล็กนะครับ มันมืนนะครับ มันออกง่ายอยู่นะครับ นะ นี่อัดให้มันเต็มนะครับ นี่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตอกไปเรื่อยๆสินะครับ เดี๋ยวเขาจะมามึงขั้นตอนการตัดแต่งดากนะครับก่อนจะเต็มนะครับ
ก้อนนี้
นี่เขาจะตอกเต็มเรียบร้อยนะครับ ตามที่เขาอยากได้นะครับ60 เซนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักรวมกันนะครับ ว่ารวมแต่ขี้เกียจนี่จักโลนะครับ ไปพี่ไปชั่ง
เปิดสร้างเลยครับไม่ได้
ผมกะว่าประมาณ4 โลนะครับ รวมนั้นรวมนี้เดี๋ยวก็จะ ปึ๊บ โอ้4 โล 3นะครับ เอาแต่ขี้เกียจใน4 โล 3นะครับ เดี๋ยวข้ออย่ามาตัดแต่งนะครับ4 โล 3นะครับ สรุปแล้วนะครับเราก็ มัดแล้ว รวมนั่นรวมนี่จะจักกิโลนะครับ บ่หลุด5 โลแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งนะครับ เอาความยาวนะครับ ที่เราก็ต้องได้ตามความยาวที่ เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนตัดดากนะครับ ตัดช่วงดากออกนะครับ จามบ่ จามอีกเนาะ อ่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่ง ช่วงท้ายมันนะครับ อ่ะ ช่วงท้ายเรามาแต่งติดประเทศเป็นสีนะครับ พอ
ครับบ่
นี่นะครับ เราก็มาติดประเทศ มันได้ลักษณะนี้ นะครับ เราก็จะได้ ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหล่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหล่อ กิ่งกิ่งกิ่งนะครับ แต่งให้ได้รูปทรงที่เราอยากได้นะครับ
หางมันเอาหางอันไหน
ข้างใน
ข้างในเดียว หางไงเด้ แต่ว่าเบา
พี่น้อง
โยดู
ไอ้ผักคุณ เอ้า
บ่ได้ตลกกัน
อ่ะ นี่คือขั้นตอนการเฮ็ด ขึ้นลำตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา หล่อ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหล่อนะครับ หล่อกิ่ง แล้วก็เข้ารูปทรงนะครับ แล้วติดกระดาษกันไฟนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ